สวัสดีครับ ชาวไทยทุกท่าน งานผมเป็นงานของ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ที่จะต้อง ประกาศ เปิดตัวพรรค เพราะลัทธินี้จะสร้างพรรค คือ ลัทธิเนี่ยมีพรรคอยู่ในลัทธิ นะครับ พรรคเนี่ยชื่อพรรคบ้านมหาอำนาจ ดังนั้น อาฉากหลังผมจึง หาบ้าน เพราะฉะนั้นก็ได้บ้าน ตำแหน่งนี้ แล้วก็มีถนน เพราะว่าจะพูดถึง บ้านกับรถนะในคลิปนี้จะพูดถึง บ้านกับรถนะ บ้าน คือที่อยู่อาศัย ซึ่งลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนั้น ทุกครอบครัวต้องมีบ้านถูกไหมฮะและบ้าน ทุกหลังก็ต้องมีสมุดทะเบียนบ้าน สมุดทะเบียนบ้านก็จะมีรายชื่อผู้ที่อยู่ในบ้าน ซึ่งรายชื่อนั้นก็คือสมาชิก พรรคบ้านมหาอำนาจโดยอัตโนมัตินั่นเอง เพราะฉะนั้น ลัทธินี้สร้างบ้าน ให้เป็นพรรค และเป็นพรรคที่ใหญ่ที่สุด ใหญ่ที่สุดนะแล้วมีสาขาย่อยเต็มไปหมดสมาชิกพรรคเต็มประเทศเลย พรรคเพื่อไทยสู้ไม่ได้ พรรคไหนในประเทศไทยก็สู้ไม่ได้ นะครับ เพราะพรรคนี้ ชื่อมันก็บอกแล้วพรรคบ้านมหาอำนาจ แล้วบ้านเนี่ย มีกี่หลังและบ้านแต่ละหลัง ก็คือสาขาย่อยของพรรคนั่นเอง บ้านแต่ละหลังสาขาย่อยนะครับ เพราะว่าสาขาพรรคจะต้องหาสมาชิกพรรคใช่ไหม สมาชิกพรรคในพื้นที่เนี้ย ก็คือคุณในบ้านเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีแค่2คนสามีภรรยาก็ถือว่าเป็นเหมือนกันถ้ามีลูกชายหญิง4คน4คนเนี่ยก็เป็นสาขาย่อยได้แล้ว เพราะฉะนั้นที่นี่มีสาขาเยอะย่อยเยอะมากกว่าพรรคใดทั้งสิ้น แต่มีสมาชิกพรรค มากกว่าเพราะมีตั้ง52ล้านคนสมาชิกพรรค พรรคมีสมาชิก เต็มพิกัดเต็มผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เพราะฉะนั้นพรรคนี้ไม่ต้องไปจัดเลือกตั้งเข้าใจไหมครับ เป็นพรรคแต่ไม่ได้เป็นพรรคเพื่อการเลือกตั้ง เป็นพรรคการเมือง เพื่อไปใช้อำนาจอธิปไตย นะ ไปทำการเมืองโลกอ่ะคือลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเป็นลัทธิที่ทำการเมืองโลก ทำโดยผ่านพรรคบ้านมหาอำนาจ นะหวังว่าผมเข้าใจนะคือลัทธิเนี่ย เป็นลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเป็นลัทธิที่ใหญ่ ประเทศต่างหากต้องเลือกว่าจะใช้ลัทธิอะไรมาใส่สวมใส่ให้จิตวิญญาณประเทศ ประเทศก็จะมีบุคลิกเป็นแบบนั้นนะ ทีนี้ประเทศไทย จะสร้างประเทศไทยใหม่ไงเกิดขึ้นใหม่เป็นตัวประเทศไทยตัวใหม่ ไม่ใช่ตัว ที่เราใช้อยู่นี่นะตัวใหม่ที่ไอ้ตัวเก่าที่เราใช้อยู่เนี่ย มันหมดสภาพแล้ว มันมีสภาพเป็นซอมบี้เป็นรัฐซอมบี้อยู่ คือมันเลยล้มเหลวไปแล้วไง มันล้มเหลวแล้วก็เสียชีวิตแล้วมันตายแล้ว เหมือนหัวใจล้มเหลวมันตายหมดแล้ว เหมือนจริยธรรมล้มเหลวก็เสร็จเหมือนหมดชีวิต ตอนนี้มันแต่มันดำเนินชีวิตอยู่ได้ก็เพราะว่า มันมีผู้ไล่มนต์อยู่ ผู้ไล่มนต์หรือไล่คาถาหรือเวทมนต์ ไสยศาสตร์ดำอะไรก็แล้วแต่มันก็คือลัทธิรัฐธรรมนูญนั่นเองรัฐธรรมนูญปี60ยังไล่มนต์ยังสั่งให้มันมีรัฐบาลอยู่ มันก็เลยมีรัฐบาลแต่เป็นรัฐบาลซอมบี้ เป็นรัฐบาลที่มัน เข้าใจนะรัฐบาลซอมบี้คือตัวรัฐนี่มันล้มเหลวไปแล้วตอนนี้เป็นรัฐซอมบี้อยู่ ก็อย่างที่ท่านเห็นนั่นแหละครับ เป็นทั้งอะไรเป็นทั้งไส้ศึกเป็นทั้งอะไรแล้วเทอะเทะกันอย่างที่เห็นนั่นนะมันไม่ใช่รัฐบาลเพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติมันเป็นรัฐอะไรวะท่านต้องตั้งคำถามงี้ใช่ไหม นั่นแหละ ที่นี่เรียกรัฐซอมบี้มันหมดสภาพเป็นรัฐแล้วมันเลยคำว่ารัฐล้มเหลวไปแล้วเป็นรัฐซอมบี้ ไม่ใช่รัฐบาล ล้มเหลวหรือรัฐบาลซอมบี้นะ คำว่ารัฐนี่คือประเทศไทยนี่แหละครับ รัฐบาลเป็นยังไง ตัวรัฐมันก็เป็นไปตาม นึกออกไหมฮะเขาเป็นไปตามนั่นเอง มันเป็นเหมือนเงา เป็นไปตาม เงาวิ่งไปไหนมันก็วิ่งตามอะ <laughs> เมื่อมันตายเงาก็ควรจะตาย เอาละ ไม่เยินเยอะ มาพูดเข้าตรงจุดเลย คลิปนี้จะอธิบายว่า เมื่อท่านเข้ามาอยู่ใน มาตรฐานใหม่ที่เป็นประเทศไทยตัวจริง ประเทศไทยตัวจริงนะเป็นมาตรฐานใหม่ ที่ใช้สี่พิหลักไทยนำโลก เป็นการทำการเมืองโลกเนี่ย ประชาชนจะได้ประโยชน์ได้อะไรเนี่ยมันผมจะชี้ให้เห็นมุมหนึ่ง ที่ท่านอยู่ในบ้านแต่ละหลัง นะ เพราะว่าทุกคนมีค่าตัวคนละ20 ล้านบาท20 ล้านบาททำให้ท่านมีบ้านอยู่ทุกคนจะต้องมีบ้าน เพราะทุกคนจะได้สิทธิ์มีบ้านแสนห้าไอ้ล้านห้า1 ล้านห้า ถ้าแต่งแล้วก็ทุกคนแต่งงานกันเป็นชายหญิงใช่ไหมมันก็เป็น3 ล้าน3 ล้านท่านก็ซื้อบ้านได้หลังหนึ่งละ ก็เลือกเอาจะบ้านแบบ3 ล้านหรือ30 ล้านก็ไปเลือกเอาแล้วแต่ท่าน นะฮะเป็นอย่างนั้น ทีนี้เมื่อมีบ้านก็ต้องมีรถ ทุกคนจะต้องเดินทางทำธุรกิจธุรกรรมต้องมีรถ ไอ้เรื่องรถเนี่ยที่นี่จะเรียกว่ารถประจำตัว รถประจำตัวนะ ทุกคนจะมีรถประจำตัวดังนั้นจะไม่มีมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ไม่มีรถเก๋งเพราะไม่ต้องไปเผื่อที่นั่งใคร นะแล้วต้องรับผิดชอบชีวิตของคนที่นั่งไปด้วยไม่ต้องไปพาเขาประสบอุบัติเหตุ นะ แล้วก็ รถมันก็คันไม่ใหญ่รถประจำตัวคือรถที่กว้างเพียง1.10 เมตรนั่นเอง ไม่เกิน1.10 เมตรมี1.10 เมตร 1 เมตร แล้วก็90แล้วก็80มีอยู่4ระดับ รถประจำตัวนะเพราะเป็นรถมาแทน2คันเนี้ยไอ้80กับ90มาแทนพวกกลุ่มมอเตอร์ไซค์ ไอ้ส่วน1 เมตรกับ1.10 เมตรมาแทนกลุ่มรถเก๋ง เขาจะทิ้งรถเก๋ง มาใช้รถประจำตัว ไอ้มอเตอร์ไซค์เหมือนกันก็จะทิ้งมอเตอร์ไซค์มาใช้รถประจำตัว กว้าง80เซนกับ90เซน นี่คือความกว้าง ความกว้างที่ทำให้ถนน1เลนเนี่ยกลายเป็น2เลนได้เลย วิ่ง2เลนได้สะดวก นะมันก็วิ่ง2เลน นะแต่เราไม่ต้องตีเส้นนะให้รู้ซิว่า มันวิ่งได้สองอันอ่ะให้รู้กัน นะวิ่ง2เลนเหมือนกัน นะ แต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วจะต้องมาเช็คกันเนี่ย ไม่ต้องไปดูที่เส้นจราจรอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ เพราะรถทุกคันจะมีกล้องเวลาเกิดอุบัติเหตุมันจะเห็นอาการใครมันแสดงอาการเป็นยังไงเดี๋ยวผู้ตัดสินศาลตัดสินก็จะตัดสินให้ ผิดถูกไม่ต้องไปดูที่เส้นไม่ต้องตีเส้น ให้มันเลอะเทอะนะเส้นเดิมนี่แหละแต่ขอให้รู้ว่าเฮ้ยมันไปที่2เลนนะเว้ย อย่างเงี้ยมันจะคล่องตัว คือการแซงกันอะไรจะคล่องตัวหรือการจอดก็ไม่เกะกะถนนรถมันเล็กลง แล้วทุกคนยานยนต์ประจำตัวคือทุกคนคือไปคนเดียวนะ เอางี้ผมชี้เห็นภาพนี่รถเก๋งนี่ใช่ไหม รถเก๋งเนี่ยเราจะเอาตรงกลางมันออก ตรงกลางมันออก50เซน50เซนออกแล้วไอ้ที่เหลือประกบปุ๊บประกบกันนะนึกออกไหมเหมือนแซนด์วิชประกบไม่เหมือนฮอทดอกเยอะประกบกันปุ๊บเอาตรงกลางมันออก แล้วก็ประกบมันก็จะเล็กลงใช่ไหมนะ เพราะนั้นมันจะกว้างแค่1เมตรหรือ1.10 เมตร เสร็จแล้วไอ้เบาะทั้งหลายเราออกอยู่แล้ว ก็เอาเบาะใหม่ใส่ไปเป็นตรงกลาง1เบาะเป็นคนขับ ส่วนข้างหลัง เป็น เก็บของ หรือ เป็นคนนั่ง2คนก็ได้ นั่ง2คน แต่หรือไม่ก็เป็นเครื่องยนต์ mid engine เพราะที่นี่จะเน้นใช้เครื่องยนต์ไปก่อนส่วน EV High-Tech นั้นไอ้แบตเตอรี่ ยังไม่น่าไว้ใจ ยังไม่น่าไว้ใจคือแบตเตอรี่มันจะเหลือเยอะใช้เยอะมันต้องรอดูมันยังแข่งกันไม่จบ นะไอ้รถแต่จะเน้น ใช้เครื่องยนต์ไปก่อนนะเครื่องยนต์ไปก่อนนะ เพราะฉะนั้นตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นเครื่องยนต์ ข้างหลังก็เป็น ไอ้เก็บของ ทีนี้รถ จะผลิตให้ทุกคนเนี่ย มีรถประจำตัวเนี่ย52ล้านคนอ่ะโอ้โหผลิตยังไงมันผลิตไม่ทันถูกไหมแต่ว่าผมได้เกริ่นบอกไปแล้วว่า คนไทยทุกคนจะมีเมืองอยู่4เมืองเป็นไลฟ์สไตล์ชีวิตใหม่ ทุกคนต้องอยู่เมืองละ4ปีหมุนเวียนกัน2รอบ2รอบก็เป็น32ปีอ่ะ32ปี นะ16 2 32ใช่ไหม น่าจะใช่นะ16 2 32 ก็เริ่มตั้งแต่อายุ 18 ไปถึง 50 ปี นั่นแหละพออายุ 50 ไปแล้วจึงจะ อยู่เลือกอยู่เมืองไหนก็ได้ ทีนี้ช่วงที่ท่านอยู่เนี่ย รถประจำตัวเนี่ย 52 ล้านคันเนี่ยมันจะถูกเมืองสี่เมืองนี้ สร้างรถแตกต่างกันไป เมืองไฮเทค นะฮะเมืองไฮเทค เราเอา4ไปหารใน52อ่ะ ตีซิว่า มี60 ล้านคน หรือ80 ล้านคน หรือ40 ล้านคน เอา40 ล้านคนจะเป็นเลขตัวเลขง่ายหรือเลขเป็นจริงนะ เรามี52 ล้านคนเอาเป็นว่า หรือ เอา50 ล้านคนเนี่ยง่ายดี ก็10 ล้าน 10 ล้าน 10.250,000